สำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้ครับโปรแกรมฟุตบอลน่าสนใจมากๆนะครับก็กล่าวสวัสดีครับ เอฟ ซี สายนักลงทุนทุกท่านกันก่อนเลยแล้วกันครับค่ำคืนวันนี้ค่ำคืนวันอาทิตย์บังคับถอนแน่นอนนะพี่ๆท่านไหนที่เป็นสายนักลงทุนแล้วกันนะครับลองเปิดใจแล้วกันก้าวขาเข้ามาในวันนี้แล้วกันครับภัตตาคารของเรายินดีต้อนรับและเมื่อคืนนี้ผลงานส่วนตัว ยี่สิบสี่ เมนูนะครับ real time สี่สิบห้านาทีหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าบอลสดเนี่ยนะบอกเลยว่าอิ่มๆจุกๆไปถึง ยี่สิบเอ็ด เมนูประสบความสำเร็จนะครับผิดพลาดเพียงแค่ สาม เมนูเท่านั้นนะส่วนวันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามา enjoy กันนะครับค่ำคืนสุดสัปดาห์แบบนี้บังคับถอนปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีคำอธิบายอยู่นะครับด้วยประสบการณ์แล้วกันนะครับอยู่กับวงการนี้มาก็ เจ็ด ปีแล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันสำหรับสายนักลงทุนนะครับและพร้อมรับทีเชิ้ตสวยๆส่งตรงถึงหน้าบ้านคนละหนึ่งทีเชิ้ตนั่นเองนะครับยังไงก็เลือกไซส์ได้เลือกสโมสรได้ครับส่วนวันนี้ครับสำหรับ สอง เมนูหลักประจำหน้าช่อง ประจำค่ำคืนวันนี้ง่ายๆสั้นๆ ที่เหลือนะครับเดี๋ยวเจอกันในภัตตาคารแล้วกันนะครับวันนี้ครับเมนูแรกหนึ่งทุ่มตรงครับเป็นบิ๊กแมตช์ระหว่างทางด้านของมอนบี้นะครับอันดับหนึ่งที่เปิดรังรับการมาเยือนของทางด้าน เอ ไอ เค โซนาในศึกทางด้านของสวีเดนออสเวียนคานถือว่าคู่นี้นะครับผลงานในเลกแรกเนี่ยเป็น เอ ไอ เค โซนาที่หักปากกาเซียนเปิดรังเบียดชนะมอนบี้ไปได้ถึง สอง ประตูต่อหนึ่งแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะผมบอกเลยนะครับว่าผลงานในฤดูกาลนี้ในรังเหย้าของมอนบี้นะครับโดดเด่นและอันตรายสุดๆครับนรกทีมเยือนนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าพวกเขาไม่แพ้ใครในรังเหย้ามาตลอด แปด เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะส่วนฝั่งในด้านของผู้มาเยือนอย่าง เอ ไอ เค โซนาครับเราเจาะไปที่ผลงานนะครับในเกมรับนะครับแล้วก็การรับบทเป็นผู้ไปเยือนแล้วนะครับตลอด สาม ไฟต์หลังเนี่ย เอ ไอ เค โซนาแพ้รวดเลยครับยังไงวันนี้ครับต่อหน้าแฟนบอลมีโอกาสนะครับที่ทางด้านของมอนบี้จะชำระแค้นครับและก็เชื่อว่าวันนี้สำหรับมอนบี้นะครับและก็ เอ ไอ เค โซนาลุยไปที่เพดานครับการทำประตูทั้งสองฝั่งค่ำคืนวันนี้ครับจะมีประตูรวมถึง สาม ประตูรวมอย่างแน่นอน ส่วนเมนูที่สองนะครับเราไปดูที่เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับก็เป็นโปรแกรมแข่งขันนัดแรกครับเวลาห้าทุ่มตรงเป็นคู่ระหว่างทางด้านของแชมป์เก่าอย่างมิดทิลแลนด์ครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนน้องใหม่อย่างโอเดนเซ่ที่เลื่อนชั้นขึ้นมาจากดิวิชั่นหนึ่งนะครับก็ได้แค่ขึ้นชื่อว่าเลื่อนชั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าต่างชั้นกันพอสมควรครับสองฤดูกาลแล้วนะครับที่โอเดนเซ่ตกชั้นไปในดิวิชั่นหนึ่งนะครับยังไงขึ้นมาแบบนี้นะครับโดนต้อนรับน้องแน่นอนแล้วก็มิดทิลแลนด์เนี่ยผลงานดีสุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องถล่มดินาโมเคียฟสโลวานปาเตสลาวานะครับก็ถือว่าทำมาทั้งหมด เจ็ด ประตูนะครับเสียแค่สองเท่านั้นนะครับยังไงวันนี้ขอวัดใจแล้วกันครับน้องใหม่อย่างเอลเดนเซ่ค่ำคืนวันนี้ไม่น่าจะต่อกรเจ้าบ้านอย่างมิดทิลแลนด์แชมป์เก่าได้ครับยังไงวัดใจเมนูที่สองครับมิดทิลแลนด์ค่ำคืนวันนี้อุ่นใจแน่นอนการันตีหนึ่งประตูครับรอลุ้นประตูที่สองเฮกันลั่นๆได้เลยสำหรับคู่นี้นั่นเองและนี่ก็คือฟุตบอลมันครับประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ชอบจัดขัดสวนแล้วกันครับส่วนพี่ท่านไหนแล้วกันครับที่สนใจอยากเข้ามา enjoy กันนะครับการันตีครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็พี่ๆสายนักลงทุนนี่คือ safe zone สำหรับพี่ๆครับลองดูแล้วกันครับเปิดใจดูครับปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์นั่นคือคำอธิบายครับสู่ทางไปภัตตาคารของเราส่วนค่ำคืนวันนี้ขอให้ท่านโชคดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ